สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคน วันนี้รายวิชาศิลปะ สารทัศนศิลป์ เราจะเรียนกันในหัวข้อ ภาพนี้มีความหมาย ในการวาดรูปนะครับนักเรียน เอ่อ เราก็อาจจะเคยพบปัญหาหลายๆอย่าง นะครับที่ทำให้ภาพของเรานั้นไม่สามารถบอกเล่าเรื่องราว ต่างๆให้กับคนที่ดูภาพของเรานั้นได้เข้าใจถึง ความคิดหรือจินตนาการของเราได้ นะครับทีนี้ทำยังไงครับ เราก็ต้องหาสาเหตุว่าเพราะอะไรนะครับภาพ ของเรา จึงไม่สามารถสื่อความหมายให้กับผู้ชมได้ นะครับ จริงๆแล้วมันมีอยู่ หลายเรื่องนะครับ อย่างเช่นเรื่องการ ร่างภาพ การใช้สี ที่บ่งบอกถึงบรรยากาศและอารมณ์ต่างๆซึ่งเราได้เรียนรู้หลักการในการใช้สีไปแล้วนะครับในหน่วยที่แล้ว นะครับ ภาพทุกภาพถ้านักเรียนสังเกตนะครับมันจะเป็นการสื่อเรื่องราวต่างๆของผู้วาด นะครับหรืออาจจะเป็นการสื่อประสบการณ์ที่ผู้วาด ได้ไปพบไปเจอมาแล้วเกิดความประทับใจ นะครับ ภาพวาดที่ผู้วาดจะวาดออกมานั้น ก็จะสื่อถึงความหมายเรื่องราวต่างๆออกไปในเชิงที่ต่างๆกันนะครับ แน่นอนอยู่แล้วว่าคนวาดต้องเข้าใจภาพของตัวเองแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ จะทำยังไงนะครับให้ภาพนั้นสื่อความหมายไปถึงคนที่ดูภาพของเราได้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ลองมาดูขั้นตอนนะครับในการวาดภาพนะครับว่าเราจะต้องมีการ วางแผนหรือออกแบบอย่างไรบ้าง นะครับ ในขั้นแรกนะครับนักเรียนก็ต้องกำหนดกรอบแนวคิดของภาพนั้นก่อน นะครับว่าจะ วาดออกไปในแนวไหน เป็นแนวธรรมชาติเป็นแนวสื่อเรื่องราวในชุมชน ความเชื่อประสบการณ์ นะครับความประทับใจ นะครับในขั้นนี้ก็ต้องกำหนดกรอบแนวคิดออกมาก่อน นะครับขั้นต่อไปก็คือกำหนดชื่อเรื่อง นะครับชื่อเรื่องจะเป็น ใจความสำคัญที่สื่อให้เห็นเรื่องราวในภาพทั้งหมด เช่นเดียวกันกับที่นักเรียนเคยเขียนเรื่องจากภาพ นะครับ ต่อมานะครับ ขั้นร่างภาพ ขั้นนี้ก็จะเป็นการร่างองค์ประกอบของภาพต่างๆด้วยดินสอ นะครับ วางเค้าโครงของภาพ สิ่งของ ต่างๆนะครับ วัตถุต่างๆในภาพ ขั้นต่อมานะครับ ขั้นที่สี่ก็คือขั้นระบายสี ขั้นนี้เป็นขั้นที่สำคัญที่จะต้องกำหนด นะครับ สี ให้สอดคล้องกับบรรยากาศของภาพ ใช้สี ให้เกิดความโดดเด่นของจุดสนใจ นะครับ ซึ่งตามหลักการของการใช้สีเราได้ทราบไปบ้างแล้วนะครับ การกำหนดกรอบแนวคิดก็คือเป็นการทำกระชับขอบเขตของการทำงานไม่ให้กว้างจนเกินไป นะครับ ให้เรารู้แนวคิดว่าจะวาดอะไรเรื่องอะไร นะครับ รวมถึงจะใช้เทคนิคอย่างไงในการวาดภาพ นะครับ ใช้สีแบบไหน เรื่องราวอะไร บรรยากาศแบบไหน นะครับ ขั้นกำหนดชื่อเรื่องนะครับ ก็เป็นการตั้งชื่อเรื่อง ให้มีความสัมพันธ์กับภาพที่เราวาดออกมานะครับ หรือตั้งไว้ก่อนที่จะวาดภาพนั้น เพื่อให้เป็นเรื่องสำคัญ เป็นเนื้อเรื่องที่สำคัญนะครับ ขั้นร่างภาพครับ หลังจากได้กำหนดกรอบความคิดแล้วกำหนดเรื่องราวที่จะวาดแล้ว นะครับ ก็จะต้องมาทำการร่างภาพด้วยดินสอ นะครับ การร่างภาพนี้ส่วนใหญ่จะใช้การร่างด้วยดินสอที่ไม่เข้มนะครับ นักเรียนร่างเบาๆ นะครับ โดย คำนึงถึงการจัดการการวางองค์ประกอบต่างๆของภาพ กำหนดระยะใกล้ไกล นะครับกำหนดสัดส่วนความสมดุลนะครับ ให้ดูแล้วมันเป็นเรื่องเดียวกัน นะครับ ขั้นที่สี่ครับนักเรียนขั้นระบายสี เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการวาดรูป นะครับที่ จะต้องใช้เทคนิคและวิธีการที่ต่างกันออกไป นะครับของสีแต่ละประเภท นะครับสีใช้น้ำสีไม่ใช้น้ำสีไม้ก็จะมีเทคนิคของการใช้สีไม้ สีเทียนก็จะมีเทคนิคอยู่นะครับ สีโปสเตอร์ก็จะมีเทคนิคของการใช้ อยู่เหมือนกัน นะครับซึ่ง เราต้องทำความเข้าใจนะครับว่าการใช้สีแต่ละแบบนั้น จะใช้อย่างไรนะครับจะใช้อย่างไร อ่าอันนี้ครูทบทวนให้นะครับ หลักในการใช้สีครับนักเรียน นะ การใช้สีวรรณะเดียว วรรณะร้อนหรือวรรณะเย็น นะครับ การใช้สีวรรณะเดียวจะส่งผลให้ภาพมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน หรือที่เราเรียกว่ามีความเป็นเอกภาพนะครับ กลมกลืนกันหรือมีบรรยากาศเดียวกัน นะครับมีการคล้อยตามกันได้มากที่สุดนะครับไม่มีความขัดแย้งกันในภาพ นะครับอย่างสองภาพที่ครูนำมาให้ดูนะครับ ภาพหนึ่งเป็นภาพ ธรรมชาติมีต้นไม้มีทุ่งหญ้าสีเขียว นะครับแต่ถ้าสังเกตดีๆสีที่อยู่ในภาพนั้นก็จะเป็นสีโทนเย็นหรือสีวรรณะเย็น นะครับ ส่วนอีกภาพหนึ่ง ก็จะสื่อให้เห็นถึงความอะไรครับ ความร้อนใช่ไหมครับ อาจจะสื่อได้ว่า บรรยากาศช่วงนั้นก็จะช่วงเป็นช่วงอะไรครับช่วงเย็นๆค่ำๆเห็นไหมครับสังเกตจากต้นไม้เนาะที่มีสีดำๆนะครับ แสงอาจจะไม่พอแล้วก็จะสื่อได้นะครับสื่อได้ถึงบรรยากาศในช่วงเย็น นะครับ การใช้สีต่างวรรณะนะครับ ก็คือใช้สีสองวรรณะด้วยกันนะครับแต่มีหลักการนะครับนักเรียน ก็จะใช้อัตราส่วน แปดสิบต่อยี่สิบ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราใช้สีวรรณะร้อน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาพ นะครับที่เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ควรจะเป็นสีวรรณะเย็น ตรงกันข้ามถ้าเราใช้สีวรรณะเย็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็เป็นสีวรรณะร้อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับการใช้อัตราสีแบบนี้ ใช้อัตราส่วนแบบนี้ จะทำให้เกิดจุดสนใจในภาพ นะครับ แต่ถ้าเราใช้อัตราส่วนของสีเท่ากัน นะครับสีจะไปหักล้างซึ่งกันและกันจะทำให้ภาพดูแล้ว ไม่น่าสนใจนะครับ การใช้สีตรงกันข้าม นะครับ เราย้อนไปในเรื่องของวงจรของสีนะครับสีตรงกันข้ามในวงจรสีทั้งสิบสองสี นะครับ สีตรงกันข้ามเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่ตัดกันรุนแรงนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าสีตัดกันนะครับ ข้อดีก็คือสร้างความโดดเด่น ได้ ค่อนข้างดี นะครับแต่ถ้าใช้ไม่ถูกหลักหรือไม่เหมาะสมเนี่ย จะทำให้ผู้มองภาพของเราเนี่ยเกิดอาการตาลายหรือที่เราเรียกว่า ตาพร่านะครับ เพราะเกิดจาก สีทั้ง สองสีหรือหลายสีที่ตัดกันอย่างรุนแรง นะครับ จะทำให้เกิดความพร่ามัวของสายตา นะครับอย่างไรก็ดีนะครับไม่ได้หมายความว่าใช้ไม่ได้ แต่ควรใช้ในอัตราส่วนที่เหมาะสมก็คือ แปดสิบต่อยี่สิบ นะครับ หรือ หากนักเรียนมีความจำเป็นอยากจะสื่อ อยากจะใช้สีที่มันตัดกันรุนแรงนะครับก็ควรมีสีขาวสีดำ เข้ามาเสริมนะครับเพื่อ ตัด ให้เส้นทั้งสองสีนั้นแยกออกจากกันหรือเอามาช่วยลดความสดของสีนะครับให้มันเบาบางลงก็ได้ดังภาพดังตัวอย่างนะครับ แต่ถ้าเราสังเกตนะครับในผลงานชิ้นหนึ่งเนี่ย อาจจะไม่ได้ใช้สี ใน อย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งสามหลักการนั้นนะอย่างที่ครูกล่าวมานะครับ อาจจะใช้ หลากหลายเทคนิค ก็ได้นะครับทั้งนี้แล้วแต่ความต้องการของเรา นะครับขึ้นอยู่กับความคิดสร้างสรรค์นะครับนักเรียนศิลปะ มี หลักการให้ใช้แต่ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำอยู่ในหลักการนั้นเสมอไป นะครับหรือที่เราเรียกว่าไม่มีรูปแบบที่ตายตัวนะครับสามารถใช้ได้ตามจินตนาการของผู้วาดเลยนะครับ อ่ะทีนี้ เดี๋ยวในวันนี้นะครับครูจะลองให้นักเรียนวาดสัญลักษณ์เพื่อสื่อความหมาย นะครับในหัวข้อ New Normal นักเรียนได้ยินคำนี้มาเยอะแล้วนะครับทั้งในทีวี ที่โรงเรียนหรือในชีวิตประจำวัน นะครับ New Normal นะครับ ขนาดของภาพนักเรียนตีเป็นกรอบนะครับยาว สิบห้าเซนติเมตรกว้าง สิบเซนติเมตร นะครับให้ภาพที่นักเรียนวาดอยู่ในกรอบนั้นนะครับอยู่ในกรอบนั้น New Normal แบบที่นักเรียนต้องการจะสื่อ เป็นอย่างไร นะครับให้นักเรียนวาดลงในกรอบนั้น นะครับกระดาษที่ใช้ แล้วแต่นักเรียนสะดวกเลยนะครับ จะเป็นกระดาษวาดเขียน กระดาษสมุดหรือกระดาษ เอ สี่ ได้ทั้งนั้นครับ สีที่ใช้ ก็ใช้ตามที่นักเรียนมีครับ นักเรียนมีแบบไหนใช้แบบนั้นนะครับ ลองวาดดูนะครับนักเรียน ลองวาดดูออกมาว่า New Normal ในแบบของนักเรียน นักเรียนจะสื่ออย่างไงครับ ลองทำดูนะครับทำเสร็จแล้วเขียนชื่อ แล้วก็ถ่ายภาพให้ชัดเจนนะครับ แล้วไปส่งลงในอัลบั้มวิชาศิลปะนะครับ ชั่วโมงนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ